สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอเรียนแจ้งนะคะว่าการทำนายเนี่ยมันเป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายจะมีความตรงบ้างผิดเพี้ยนไปบ้าง หรืออาจจะสลับกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในหน้าไพ่ ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกๆท่านนะคะ เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆนำไปปฏิบัติใช้ สิ่งไหนที่คิดว่าไม่ใช่ไม่โดนไม่ถูกใจนะคะ ไม่ต้องรับไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะสนใจดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทางที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์ค่ะสำหรับชาวกันย์หรือลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ เปิดขึ้นมาก็คือได้ 5 เหรียญ นะคะ แล้วก็ได้ Two of Wands นะคะไพ่2ไม้เท้า คือช่วงนี้เนี่ย ชาวกันย์อาจจะมีความรู้สึกนะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวล เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเป็นหลัก นะคะ คือเรื่องของธุรกิจการงานหรือการค้าขายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกันก็ได้ แต่ว่า ชาวกันย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณวอรี่คุณวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนะคะเป็นหลักซะส่วนใหญ่ แล้วก็กังวลว่าเงินที่รายได้ที่คุณจะได้เข้ามาเนี่ยมันจะพอไหม หรือคุณจะต้องหายังไง มีวิธีการยังไงที่จะต้องหาเงินเพื่อที่จะเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นรายได้ลักษณะเพิ่มเติมเข้ามา หรือว่ามีข้อกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นหลัก เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อน ถ้าใครที่ทำงานประจำนะคะ ชาวการทำงานประจำช่วงนี้เนี่ย สิ่งที่คุณไม่พอใจหรือยังไม่พึงพอใจเป็นหลักในการงานของคุณเนี่ย ก็คือในเรื่องของเงินค่าตอบแทนนะคะ ค่ารายได้ก็คือรายได้ที่คุณได้มาเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์นะสำหรับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมเราทำงานเยอะ ทำไมเราทำงานเก่งนะทำงานดีนะ แต่ทำไมเราได้รายได้เท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าชาวกันเนี่ยได้ The Magician ด้วย และได้ไพ่2ไม้เท้าด้วย ฉะนั้นน่ะมันอาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ก็เป็นได้นะคะว่า เอ๊ะ เราก็ professional อยู่นะ เราก็เก่งอยู่ แต่ทำไมแบบค่าตอบแทนเรามันได้แค่นี้ นะคะ ฉะนั้นช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวกันย์คิดนะ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลัก แล้วก็การเงินเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดังใจหรือว่าติดขัดขัดข้องก็ได้นะคะ แต่นี้เรามาดูเรื่องการงานก่อนเนาะ ปัจจัยที่มันจะทำให้ชาวกันย์เนี่ยย้ายงานนะคะ มีเกณฑ์ได้ย้ายงานด้วย เปลี่ยนงานด้วยอีกราศีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ว่ามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานไปสมัครงานใหม่ เพราะว่าเรื่องเหตุผล ของรายได้เป็นหลักนะคะ อันดับหนึ่ง อันดับที่2รองมาก็คือว่า ระวังในเรื่องของข้อขัดแย้งเกี่ยวกับเรากับเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา นะคะคืออาจจะ policy ไม่ตรงกันความคิดเห็นไม่ตรงกันลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เดี๋ยวถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่พึงพอใจในที่นี้แล้วก็เราจะไปที่อื่นนะคะเราจะไปสมัครงานใหม่เนี่ยมันจะมีเกณฑ์การได้งานไหมก็มีเกณฑ์การได้งานค่ะนะคะ อาจจะเป็นสายงานที่คุณทำอยู่แล้วหรือว่าไม่เคยทำก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่คุณนะไม่เคยทำมาก่อน เป็นต้นว่าถ้าคุณทำสายงานเกี่ยวกับบัญชีคุณอาจจะ ลาออกแล้วไปสมัครเกี่ยวกับเรื่องของ marketing อะไรอย่างนี้ก็ได้สมมตินะคะนี่เป็นการสมมุติที่ยกตัวอย่างเฉยๆเป็นลักษณะนี้คุณอาจจะไม่เคยหยิบจับหรือลาออกจากงานประจำแล้วไปทำธุรกิจไปขายอาหารเลยไปขายอะไรก็ได้ที่คุณไม่เคยทำลักษณะนี้แต่คุณก็สามารถที่จะทำมันได้เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะชาวกันเนี่ยเขาเรียกว่านักทฤษฎีและก็นักปฏิบัติ ด้วยไปพร้อมๆกันฉะนั้นยังไงเนี่ยคุณมีความสามารถที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ไปได้อยู่แล้วถ้าถามว่าไปสมัครงานได้งานใหม่ไหมได้งานใหม่ ได้งานที่ตรงใจได้งานที่มีรายได้หรือว่ามีค่าตอบแทนอะไรเงี้ยได้มากกว่านะคะได้ judgment นะคะมีเกณฑ์นะ ได้รายได้มากกว่าที่อยู่ที่เก่านะคะแล้วตัวคุณก็อาจจะมีเกณฑ์การอยาก move on อยากไปต่ออยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะแต่ทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจบ้างนะทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนแบบ ขายไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าแบบธุรกิจซบเซาไปเหมือนกันแหละนะคะเพราะว่า5เหรียญเนี่ยก็ขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ การเงินนะเรามาดูในเรื่องการเงินควบคู่กันไปเลยก็ได้เนี่ยนะคะได้ไพ่3ดาบเลย นะคะถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บความตายของคนเช่นหมอนะพยาบาลหรือเครื่องเวชภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือแพทย์หรือหยูกยายารักษาโรคนะเกี่ยวกับเรื่องของประกันอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกนี้ค่ะนะ ช่วงนี้ธุรกิจค่อนข้างที่จะแบบว่าหืดขึ้นคอเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ช่วงนี้ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไพ่ judgment ก็ขึ้นนะไพ่ judgment ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าสิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตหรือว่าการกระทำของคุณณปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันมันก็จะเป็นการเหมือน reflect นะคะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงว่าคุณคิดดีทำดีหรืออะไรที่มันดีๆเนี่ยคุณก็จะได้สิ่งที่มันดีเช่นเดียวกันฉะนั้นชาวราศีกันย์ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้บุญหนุนนำนะคะเรื่องของสายมูไหมสายแบบเราอาจจะไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าอาจจะต้องไปทำอะไรอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราทำใจของเราให้มันมีความคิดบวกนะคะแล้วก็คิดในสิ่งที่มันดีๆแง่ดีนะคะแล้วก็ทำต่อไป นะคะแต่ธุรกิจเนี่ยบอกได้เลยว่าค้าขายอาจจะเงียบนิดนึงเนาะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยประมาณ1เดือนนะคะหรือว่า4สัปดาห์ก็ได้ 3-4 สัปดาห์เนี่ยจะมีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะเพราะได้ไพ่ The Magician ฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ให้มันดีๆขึ้นไปหรือคงความเป็นมาตรฐานที่คุณมีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะก็คงตรงนี้ให้มันตลอดไปมันจะได้มี feedback ที่มันค่อนข้างที่ดีกลับมาด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ต้องช่วงเดือนมีนาเนี่ยชาวกันย์ต้องสู้นิดนึงนะคะบางทีมันอาจจะหนักนิดนึงในเรื่องของการงานการเงินที่บางทีอาจจะมีการพลิกผันจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการที่ได้เงินมา รายได้ ที่มันชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะแล้วก็ถ้าเรามาดูในเรื่องของการเงินกันเลยเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ชักหน้าไม่ถึงหลังธุรกิจที่ขายไปแล้วซบเซาหรืออะไรเงี้ยนะคะสมมติทำธุรกิจนะมันก็จะทำให้ตัวเงินหรือรายได้ของคุณนะมันค่อนข้างที่จะชะงักงาน นะคะชะงักงานแล้วก็อาจจะต้องอยู่ใน safe mode นะคะ safe mode ก็คือเหมือนกับว่า ประหยัดรัดกุมในทุกๆด้านจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะแล้วอีกอย่างนึงก็ มันจะสื่อในเรื่องของการที่ระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงด้วยฉะนั้นชาวราศีกันย์ช่วงนี้เนี่ยถ้าจะทำเริ่มต้นทำธุรกิจอาจารย์ก็แนะนำว่าอย่าทำในเรื่องของหุ้นส่วนเหมือนหลีกเลี่ยงนะในเรื่องของการทำของหุ้นส่วน หรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็เหมือนบางทีเราอาจจะยังไว้ก่อนเนาะในเรื่องของหุ้นส่วน เรื่องของการจอยทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำไปแล้วมีหุ้นส่วนแล้วอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้เนี่ยระวังนะคะมีปัญหาที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนของเราที่เราทำธุรกิจด้วยหรือคุณอาจจะทำงานประจำก็ได้เดี๋ยวคุณไปเปิดธุรกิจเล็กๆร่วมกันอะไรเงี้ยนะก็ต้องดูในเรื่องของหุ้นส่วนที่จะมีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะบางทีเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเขาหนีไปเลยเขาแบบ หอบเงินหนีไปเลยก็ได้หรือว่าโกงไปเลยอย่างเงี้ยคือทำให้คุณต้องมานั่งรับภาระแบกหนี้หรือว่าหนี้สินที่แบบมันมีไว้อะค่ะนะคะค่าเช่าค่าเซ้งค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หนีไปเลยอย่างนี้ก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครเป็นลูกหนี้นะช่วงนี้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยไหวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะหาเงินมาคืนเจ้าหนี้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องอาจจะมีเกณฑ์การผัดผ่อน นะคะเรื่องทำเรื่องยื่นเรื่องในการที่จะผัดผ่อนผ่อนผันเจ้าหนี้เขาอย่างเงี้ยค่ะว่าสมมติคุณเป็นลูกหนี้ของธนาคารอะไรพวกนี้ช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆขอทำเรื่องผัดผ่อนหน่อยได้ไหมนะคะถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะเพราะว่าได้ The Sun นะคะอาจจะมีคนช่วย ในเรื่องของระบบ connection เรื่องของการที่เราจะได้เครดิตหรือได้อะไรมาตรงจุดนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือในลักษณะที่คุณเป็นลูกหนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าหนี้ล่ะนะถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยระวังหนี้สูญนะคะคือแบบเหมือน ยืมไปไม่คืนเลยโดนเทโดนทิ้งโดนไม่สนใจเลยอย่างเงี้ยคือหนีไปเลยเฉยๆเลยอย่างนี้ก็ได้ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรทำธุรกรรมหรือว่าให้ใครยืมหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องมีหลักฐานในการที่เราจะ save ตัวเราเองด้วยนะคะคือช่วงนี้มีการเบี้ยวหนี้เบี้ยวสินกันได้ง่ายๆมากๆเลยนะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยระบบของการ connection หรือการเครดิตอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะมีเกณฑ์การที่ค่อนข้างที่จะดีนะใครอยากกู้อยากยืมอย่างไรเงี้ยสถาบันการเงินก็จะปล่อยนะคะในแง่ที่ว่าเราสามารถที่จะได้ตรงนี้มาช่วยเหมือนกับว่าผ่อนผันให้เราได้หายใจหายคอกันไปสักพักหนึ่งก่อนได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงด้วยก็ได้นะคะช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้เรื่องของเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะแต่อาจจะเป็นเรื่องของความให้วิทยาทานให้ความรู้ก็ได้หรือว่าช่วยในด้าน part อื่นๆนะคะที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะไปต่อได้นะคะในเรื่องของธุรกิจการงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เมื่อกี้อาจารย์ได้ กล่าวไปคือคุณอาจจะไม่พอใจในเรื่องของเงินด้วยนะแล้วก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับเจ้านายด้วยนะคะเหมือนบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่พอใจเรื่องเงินแหละเรื่องได้น้อยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ policy ของเจ้านายเนี่ยนะคะบางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์เราแล้วก็แบบเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ happy นะคะกับตรงนี้นะคะก็ระวังเรื่องของการขัดแย้งกับเจ้านายที่เป็นผู้ชายนะคะอย่างเห็นได้ชัดก็คือผู้ชายด้วยนะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องนี้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความเครียดความสุขภาพของตัวเขาเองก็ได้นะแล้วก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่ในชีวิตเราเช่นคุณพ่อคุณปู่คุณตานะคุณอาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ลักษณะนี้นิดนึงนะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนี่มันช่างเจ็บปวดนะคะ ใครที่มีคู่ก่อนอะเป็นคนมีคู่ก่อนช่วงนี้เนี่ยระวังเรื่องของการที่จะทะเลาะนะคะทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าไม่พูดไม่จากันหรือทะเลาะเงียบหรือว่ามีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะนี่มาแล้วนะได้ไพ่10ดาบอีกต่างหากนะคะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะเรื่องของความไม่เข้าอกเข้าใจกันทัศนคติไม่ตรงกันและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบุคคลที่3หรือมือที่3นะคะของชาวราศีกันย์ลัคนากันเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องระวังนะคะไม่เขาก็เรานะคือบางทีเนี่ยเราอาจจะระวังตัวเขาแต่เราไม่ระวังตัวเราเองก็ได้นะคะช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์การมีมือที่3หรือมีคนมายุแยงตะแคงรั่วว่าเอ้ยเธอแฟนเธอมีกิ๊กเธอมีกิ๊กหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าคนมีคู่ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าบางทีเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคู่เราหรือแฟนเราเนี่ยนะ อาจจะชีพจรลงเท้าก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์การเดินทางตลอดเวลาทำให้ไม่มีเวลาแบบใช้เวลาร่วมกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเวลาร่วมกันเยอะๆนี่ต้องระวังเรื่องของเนี่ยทัศนคติด้วยนะคะคือชีวิตคู่เนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อย smooth มันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในแง่ของสัมพันธภาพในแง่ของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วแต่งงานแล้วเนาะ ก็อาจจะแบบว่าปรับเปลี่ยนในไลฟ์สไตล์บ้างนะคะในชีวิตประจำวันถ้าเกิดรู้สึกว่าเราเป็นข้อกังวลที่ว่าทำให้เราต้องทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ชวนกันไปเที่ยวต่างอากาศพักผ่อนหรือว่าไป ช้อปปิ้งอะไรบ้างนะคะนอกสถานที่บ้างอะไรบ้างเพื่อเป็นการทำให้ชีวิตเรามันมีอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระวังเรื่องของมือที่3ซึ่งจะเข้ามาเนี่ยไม่เขาก็คุณก็ได้ นะคะหรือว่าแฟนเราเนี่ยอีกแง่หนึ่งคือก็มีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองเหมือนกับเรานี่แหละนะเหมือนแบบไม่รู้จะช่วยกันได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องหา วิธีหรือหาช่องทางในการที่จะเหมือนเคลียร์กับเรื่องของสิ่งที่มันเข้ามาตรงนี้อุปสรรคที่มันเข้ามาตรงนี้ด้วย นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครโสดคนโสดเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะเพิ่งโสดก็ได้นะชาวราศีกันอาจจะโดนอกหักมาหรือว่าเพิ่งจะเลิกกับแฟนหรือว่ามี เขาเรียกว่ามีแผลในใจมีอะไรในใจที่อาจจะเพิ่งผ่านมาหรือผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละแต่ตัวคุณอาจจะยังรับไม่ได้มีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะ move on ต่อกับใครกับอะไรอย่างนี้แต่ มันจะมีนะคะคนที่เข้ามานะคะเขาหรือเธอเนี่ยจะมีเกณฑ์การเข้ามาเพราะได้ไพ่ The Magician แต่ว่าเข้ามาตรงนี้เนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังว่าคุณจะสามารถที่จะตัดใจจากคนเก่านะคะหรือรักเก่า หรือคนที่กำลังอาจจะมีคนอื่นก็ได้นะที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของรักสามเศร้าหรือว่าเลือกไม่ได้ก็ได้ว่าคุณจะคุยกับคนไหนดีหรือคุยกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยนะก็ระวังเรื่องของรักสามเศร้าหรือว่าความที่เราไม่สามารถที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพจิตใจคุณไม่พร้อมด้วยหรือว่า มันมีเข้ามา เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะนี้แต่ก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะมี หน้าที่การงานดีอาจจะอยู่ในกลุ่มประเภทพวกเนี่ยวิศวะหมอสถาปนิกนะคะ ทำงานเกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับ วงการบันเทิงมีเดียบัญชีนะคะ account เกี่ยวกับการบริหารทางด้านการเงินนะคะเขาหรือเธอก็ได้นะคะก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการงานด้วยการงานนั้นๆด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่เข้ามาแต่คุณก็ต้องลองดูแหละว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ณจุดไหนบางทีอาจจะเพิ่งเลิกลากันมาแล้วก็ยังทำใจไม่ได้หรือเปล่านะคะหรือถ้าเกิดว่ายังมีทำใจได้แล้วหรือมีคนเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าบางทีความรักที่เรามีเนี่ยมันเป็นรักเผื่อเลือกหรือว่ารักที่แบบเหมือนเราจะมีตัวเลือกเข้ามามี choice เข้ามาในชีวิตเรา เยอะหรือเปล่านะช่วงนี้จนทำให้ บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงคนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ได้นะ นะคะความรักเนาะในช่วงนี้ก็ดูกันไปนะคะมาทีนี้เรามาดูในบทสรุปกันสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์นะคะช่วงนี้ได้ Eight of Swords นะคะช่วงนี้มีเรื่องของการตัดสินใจทั้งงานทั้งธุรกิจการค้าขายหรือว่าแม้กระทั่ง part ส่วนตัวเช่นเรื่องความรักด้วยนะคะบางทีอาจจะมีการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะหรือหลายๆอย่างเลยก็ได้ที่อาจารย์พูดไปฉะนั้นเนี่ยคุณก็ใช้สติแล้วก็ ใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักในการที่คุณจะตัดสินในเรื่องนั้นๆนะคะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ให้ผ่านเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะคะให้ไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ยังไงเนี่ยก็คุณต้องทำได้อยู่แล้วแหละนะเพราะว่าได้ Eight of Swords นะคะอาจจะมีตะกุกตะขักไปบ้างมีอุปสรรคไปบ้างยังไงก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะคะวันนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะเนี่ยอาจารย์นี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ